สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนจากศูนย์ข่าวเยาวชนไทย โรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนี ในวันนี้ทางโรงเรียนบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนี ได้จัดงานพลวัตการศึกษาบดินทรเดชา 4.0 BODIN DYNAMIC EDUCATION ในวันที่ 16 ถึง 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 ครับ
ครับและต่อไปนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในงานเลยครับ ไปกันเลยครับ
เชิญรับชมได้เลยครับ
นฤทุมนาการ แปลว่าอะไร
ฮะ
อะไร
อ๋อไอ้นฤทุมนาการวะ คุณคำสอน แปลว่าคำสอนทั้ง10 ข้อ นะหรือ10
คำสอน10 ประการ ที่
ดีงาม ดีงาม เลิศเลอแจ่มว้าว ทำรามแล้วจะดีงามประสบความสำเร็จ เป็นมงคลต่อชีวิต
ที่ทำแล้วจะไม่อะไร
ไม่ล้มเหลวในชีวิต
ไม่เสียอะไร
ไม่เสีย
ไม่เสียอะไรเลย
ไม่เสียผลประโยชน์
ไม่เสีย เสียอะไร
ไม่เสียเงิน
ไม่เสียใจ
ผมได้ข้อ3
อ่ะใครก่อนอ๋อ
นี่ให้คนเดียวนะทั้งนั้นอ่ะ ให้สองให้
มาม.2 กี่คนลูกมาเป็นกลุ่มก็เป็น tag team กี่คนสี่เหลี่ยมเหมือนกัน เอาเลยครับเอาอุปกรณ์วางลงก่อน อุปกรณ์วางลง ใส่เต็มที่ครับไม่ต้องยั้ง ดู
2 3ที่ดินค่าเช่า แรงงานค่าจ้าง รวมดอกเบี้ยผู้ประกอบการกำไร อ๋ออันนี้คือพรีเซนเตอร์เพราะฉะนั้น
การนำเสนอด้วยปากเปล่าของเรานี่แหละครับถือว่าไฮไลท์ที่สุด เอาเดินเลยใครที่เพิ่งขึ้นมา